ครั้งนี้ก็ว่าต้องผ่านแล้วล่ะจริงๆถ้าไม่
Looks like we're going through the tunnel of love, people.
เออถ้าไม่ผ่าน
ผ่านนี่คือ
Close.
ถ้าไม่ผ่านควรพิจารณาตัวเอง
<laughs> ถ้าไม่ผ่านคงพิจารณาตัวเองตอนเนี้ย มาดิมา มาดิฮัลโหล ฮัลโหลซอมบี้
อุตส่าห์มีเพื่อนมาไอ้เหี้ย
เออว่าเพื่อนมาช่วยอ่ะ
ไม่มีของเลย
ไม่ทันวิ่งมาหรอกไอ้ห่า
ได้ยินเสียงแจ็คกี้อยู่แถวนี้
นี่ไงไม่ใช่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 จ็อกกี้
Hunter
เอาวะ
Hunter ไปไหนวะ
ตายละ
ตาย ไป
มาดิมาดิ
เสียงแจ็คกี้อยู่ไหนวะ
เคลียร์เคลียร์จากระยะไกล ในห้องป่ะ
นี่ไงแม่งมาแล้วอย่าขี่เพื่อนเรา ขึ้นสะพานดีกว่าได้มีช่องยิง
ออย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  ใครได้อูซี่ไปปะ
เออถ้าเราไปมันก็มันก็ไปไวเลยนะได้นะ
reload ดิ อืม
เพราะบอทมันเดินตามเราอะ
เอาเป็นว่าขีอ่ายิงเฉพาะจำเป็นพอ ไม่ต้องยิงเยอะ
โอ้บังระเบิด ระเบิดไฟระเบิดไฟ
ไหนวะไหนแล้วอ๋อ Molotov
อ่ะเก็บเก็บกระสุนกระสุน
โอ้
กระสุนไฟกระสุนไฟ โอเค
ห่างจากไหนวะเอ้ยไฟเนี่ยเหรอเหมือนกระจายนะ
ไป
อันนี้มันกระสุนกระจายนะ
ไม่ใช่กระสุนไฟอ่ะ
เออ กระจายวะกระจายวะ
เอ้ย มีตัวเหี้ยข้างล่างไว้
ไม่รู้
เฮ้ยล่อล่อบอทลงมาดิ มีแจ็คกี้บังแน่นอนแล้วหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้ผีไอ้ผีผู้หญิงแม่งปีนขึ้นมาได้อะ ลงไปแล้ว มาดิเพื่อนลงมาดิ
ไป
เฮ้ย ไอ้ hunter ไอ้ hunter
ผมล็อกไปไหนวะตาย
โอ้ตายแล้ว
Kill the clown. He's attracting more zombies.
ไอ้ผีวิ่งมา โอ้โห
ไอ้เหี้ยแทงมาบัง
เออ
Not me, shoot the
เรียบร้อย
ตาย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  แจ็คกี้ข้างหน้า โอเค
Reloading.
Reloading เฮ้ย
ไอ้เหี้ย Boomer
อะไรวะ
นี่เข้ามาเข้ามา
ไปเถอะรีบไปเถอะ
เฮ้ยสปินสปินสปินอยู่
โอ้โห อุ้ย
เอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยดัวที่หายเลย มาวะ มา
เอาเด้อันนี้อะไรวะ
Weapons over here.
อ๋อไรเฟิลไม่เอา
มากันยังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยว โอเคเออ กดเลย ผมมีที่ล่อล่อผีอยู่ แล้วผม ผมล่อผีไว้เอา
อ่ะ
ผมล่อผีเล็กแล้ว
ไปเลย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 
Stop them.
แล้วเพื่อนเราไม่มาวะไอ้สัส
Need to keep going down the track.
รีบไปเลยรีบไปเลย
Just keep following the track and we'll get through this. Shoot me again, and you gonna be meeting your maker.
ใครเขายิงผมฟังเหรอ
We have to shut down the coaster.
บอดมึงรีบมาดิเอ้ย ไอโลลิต้า กระสุนกระจายโคตรดี กระสุนกระจายเหลือสิบสองนัดกระสุนกระจายเหลือสิบสองนัด
มาข้างล่างกระสุนอะ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่งเดินนะอ้วกอ้วกข้างหน้า hunter อยู่ไหนวะ
นี่ไง โอ้ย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 กูโดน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 เออ
ตายตายตาย
รีบไปรีบไปรีบไป
ไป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 เข้ามารีเข้ามารีในในอุโมงค์ อะไรไอ้นั่นมันไม่มาวะน่ะ มันโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยปล่อยมันตายเลยบังไป
บอ
สามคนนี่แหละ
เออเฮีย เสียเวลาใช่ไหมไม่เดินมาบอดโง่ใช่ไหมเลย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไปช่วยกันด้วยนะ ปล่อยแม่งตายสองคนเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกูจัง เฮ้ยแม่งมาแล้วว่ะแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว
ไปปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน
แล้วแม่งกระโดดไปอีก
ปิดแล้ว บังเร็วบัง
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่ข้างหน้าข้างหน้าไอ้จะผ่านเลยดีกว่าแป๊บเดียวเอง
ไอ้เหี้ยเรา hunter ตาย hunter เอ้ยเจอแล้วประตูไอ้เหี้ยโอ้โหอยู่แค่นี้เองอ่ะ
อีเลสมึงเดินเข้ามาไอ้เหี้ยมึงออกไปหาพ่อมึงเหรอ เออ
ไอ้เหี้ยแล้วประตูอยู่แค่เนี้ยเราไม่ผ่านเลยเหี้ย
เออ ไม่ผ่านสักทีแม่งเอ้ย
เราคือแบบเราเดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงประตูแล้วไอ้เหี้ย
อืม ปล่อยให้เพื่อนตายหมดอย่างเงี้ยแล้วมาเดินเข้าประตูได้ปะวะ
เออแล้วเราไปเราเราไปรออยู่กันอยู่ตรงนั้นแหละ
เออเพื่ออะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ยโอ้โห
<laughs>
โคตร แบบเราเดินมาคนเดียวก็รอดแล้วไอ้ได้เออ
เออ
ไม่น่าเลยทีว่าประตูจะไกลกว่านั้นชิบหาย